เป็นแฟนกันนะ
ฉันตกลงค่ะ
นี่แกคิดจะมีเมียสองคนเหรอไอ้ไฟ
โอ๊ย
ไอ้สารเลว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ระดาเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอมาทำลายความรักระหว่างฉันกับเบลทำไมอะ
ฉันทำลายความรักของพวกนาย แต่ว่า นายก็แอบชอบฉันมาตลอดไม่ใช่หรอ
ฉัน แอบชอบเธอ
ใช่
แถมยังบอกว่าตลอดเนี่ยนะ
อย่า เฮ้ย ไฟ ไฮ จำฉันได้ไหม เขาอะชื่อไฟ เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยของฉันอะอีกอย่างนะ เขาอะแอบชอบฉันด้วย
หรอแต่ทำไมเขาดูเหมือนไม่รู้จักแกเลยวะ
เขาอะขี้อาย แอะแอะแอะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ มานี่ ฉันจะเปิดให้แกดูนะ นี่ ลายของเขาเนี่ยชื่อว่า Earth Earth แปลว่าโลก ส่วนลายของฉันเนี่ยชื่อว่า Sun Sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ โคตรจะ perfect อีกอย่างนะ โปรไฟล์ของเขาสีดำ ส่วนของฉันน่ะสีขาว เหมือนกับหยินหยางเลยอะแก นี่ถ้าเกิดว่าเราสองคนน่ะรักกันนะนะ ก็คือความสมดุลของจักรวาลเลย ชัดปะ แค่นี้ไม่ชัดอีกเหรอ
ระดา คือตอนเนี้ยฉันว่าแกเริ่มเพ้อเจ้อละสมองมันอาจจะแบบเฮ้ยคิดฟุ้งซ่านไปนิดนึงใช่ไหม
นี่ถ้าแกไม่เชื่อเนี่ย ก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ้าว ไฟ นายก็มาพักแถวนี้เหมือนกันเหรอ
ฉันหารห้องอยู่กับเพื่อนอะ
เอะแต่ฉันจำได้ว่าออฟฟิศของนายนะมันอยู่ไกลจากที่นี่มากเลยนะ คงไม่ใช่เพราะว่านายอยากอยู่ใกล้ใครสักคนหรอกมั้ง
ใช่ เป็นเพราะคนคนหนึ่งอะ เป็นเพราะคนคนหนึ่งอะ เป็นเพราะคนคนหนึ่ง เป็นเพราะคนคนหนึ่ง ฉันไปก่อนนะ
เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆฉันเนี่ย เขาตามมาอยู่ถึงแถวๆคอนโดฉันเลยเหรอ
อันเนี้ยมีไข่มุก ฉันสั่งมาให้เธอโดยเฉพาะเลย ของคนอื่นไม่มีอะ เดี๋ยวฉันไปบอกให้พนักงานเบาแอร์ลงหน่อยนะ ฉันเห็นเธอใส่กระโปรงสั้นนะ เดี๋ยวมันจะไม่สบาย
อุ้ยระดาพี่ไฟใส่ใจแกขนาดเนี้ยฉันว่านะเขาชอบแกแน่เลยอะ
ฉันน่ะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำให้กับฉันเลยนะ ฉันน่ะตกลงเป็นแฟนกับนาย
คือ ฉันไม่เอาอะ
อ้าว
จริงอยู่ที่ชื่อในไลน์ฉันแปลว่าโลก นั่นก็เพราะว่าฉันชอบดูหนังเรื่อง สองพันหนึ่ง A Space Odyssey และที่ภาพโปรไฟล์ของฉันเป็นสีดำอ่ะ นั่นก็เพราะว่าฉันเศร้าเพราะเลิกกับแฟนอ่ะ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะมาเห็นฉันโดยบังเอิญอ่ะ อ๋อ และที่ฉันย้ายไปอยู่ข้างๆเธอเนี่ย นั่นก็เพราะว่าฉันย้ายมาอยู่กับโอโซนเพื่อนของฉันต่างหากล่ะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ โอโซนต่างหาก ที่เป็นคนดูแลเธอ แล้วก็คอยอยู่ข้างๆเธอเสมอมา
โอโซนเหรอ ใครอะ
ฮะ โอ้ยโธ่ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะจำเขาไม่ได้อะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เธอเข้าใจผิดว่าฉันชอบเธอ นั่นก็เพราะว่าฝีมือของเขาต่างหากล่ะ ไอโอโซน ที่นี่มันไกลจากออฟฟิศกูเกินไปว่ะแถมยังแพงด้วยอ่ะไปกันเถอะ
ได้ยินว่าเธอย้ายที่อยู่ใหม่แล้ว
นี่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  กูว่าอยู่ที่นี่แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูจ่ายค่าห้องเองส่วนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมึงเป็นคนจัดการ
เพื่อคนคนนึงเนี่ย มึงยอมเช่าห้องแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงนี่มุ่งมั่นจริงๆเลย
เฮ้ยกูก็หวังว่าเขาจะจำกูได้อ่ะ เอาตามนี้นะ ไอ้ไฟ แก้วเนี้ยมีไข่มุก กูฝากมือให้ระดาทีนะ มึงต้องช่วยกูนะเว้ย เออ แล้วก็ ช่วงนี้ร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง ยังไงฝากมึงบอกพนักงานให้ปรับแอร์หน่อยนะ กูไม่อยากให้เขาป่วย
ไม่ต้องห่วงเพื่อน เนลโซน มึงจะทำแบบนี้ลับหลังเธอไปตลอดไม่ได้นะเว้ย ถ้าเธอจำมึงไม่ได้ล่ะ มึงต้องมีความกล้าหน่อยดิวะ
นี่ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมไปออกกำลังกายมา ผมเนี่ยมีซิกแพคยี่สิบก้อน
ตั้งแต่มหาวิทยาลัยจนถึงตอนนี้ เขาทุ่มเทอยู่เงียบเพื่อดูแลเธอ แม้แต่ไลน์ของเธอเขาก็ไม่มี เธอยังนึกไม่ออกเหรอ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ที่ร้านสะดวกซื้อ
โอ้ย เดี๋ยวนี้นักศึกษามหาลัยแค่ยี่สิบบาทก็ไม่มีเหรอวะ
แป๊บนะคะ เหมือนว่ากระเป๋าตังค์หนูจะหายอ่ะ
นี่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ออกไปไปเสียเวลาชักช้าคนอื่นเขา
ผมจ่ายเองครับ ไฟบอกว่าคุณอยากเจอผมเหรอ ไม่คิดเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะอยู่ในสายตาของคุณ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเป็นคนเริ่มก่อนนะนะ แต่เพียงแค่ว่า เรื่องแบบนี้นะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
งั้นครั้งนี้เนี่ยฉันจะเป็นคนเริ่มก่อนเองนะคะ เอา คิว อาร์ code คุณมาสิ
ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเข้าใจอะไรแบบนี้ด้วย นี่ครับ คิว อาร์ code
จ่ายเงินเหรอ
ใช่ไงจ่ายเงิน ก็ครั้งก่อนเนี่ยฉันไปร้านสะดวกซื้อแล้วฉันก็ออกเงินให้เธอยี่สิบบาทนี่มันผ่านมาห้าปีแล้วเธอไม่คืนฉันเลย
คืน เงิน
เครื่องดื่มนี้ฉันใส่ไข่มุกไปยี่สิบเม็ด <laughs> หวังว่าจะนึกออกนะว่าติดฉันตั้งยี่สิบบาท ไอ้ไฟ แก้วนี้มีไข่มุก เดี๋ยวกูฝากไว้ให้ระดาทีนะ มึงต้องช่วยกูนะเว้ย ถ้าเธอเป็นหวัดขึ้นมาเนี่ย จะคืนเงินฉันยังไงเนี่ย เออ แล้วก็ ช่วงนี้ร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง ยังไงฝากมึงบอกพนักงานให้ปรับแอร์หน่อยนะ กูไม่อยากให้เขาป่วย
มึงจะทำแบบนี้ลับหลังเธอไปตลอดไม่ได้นะเว้ย ถ้าเธอจำมึงไม่ได้ล่ะ มึงต้องมีความกล้าหน่อยดิวะ
จำฉันไม่ได้ แล้วเงินของฉันน่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมไปออกกำลังกายมา ผมเนี่ยมีซิกแพคยี่สิบก้อน
เพราะ เพราะฉะนั้น ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อ
โอ้ย ทีหลังจะยืมใครเนี่ยก็ต้องรีบคืนหน่อยสิต้องคอยเตือนอยู่ได้อะ ไม่ไหวจริงๆเลยน่าเบื่อจริงๆ
Oh my god Oh my heart.